สาว maid ผมชมพูถือปืนนะครับงานของค่าย Pony Canyon เนื่องด้วยเป็นงานค่ายใหม่นะครับวันนี้ก็เลยถือว่าเอานางนี่แหละมารีวิวคุณภาพงานของค่ายนี้ด้วยเลย ก็จะเป็นน้อง NTW-20 นะครับจากเกม Girls Frontline ในสเกล1:6 งานของค่าย Pony Canyon นะครับค่ายเองก็เป็นค่ายที่เพิ่งเปิดพีมาใหม่ได้ไม่นานคุณภาพงานเป็นไงก็ไม่รู้นะครับอันนี้โทนหน้าตากล่องนะครับโทนก็จะเป็นทั่วๆไปเหมือนปกติเลยนะครับไม่มีอะไรมาก นี่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาแกะดูความงดงามของสาว maid ผมสีชมพูถู <laughs> ผมสีชมพูถู <laughs> ผมสีชมพู <laughs> ผมสีชมพูถู โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูความงดงามของสาว maid ผมสีชมพูถือปืนว่ามันจะสวยงามคุ้มกับราคาไหม ในราคาที่ได้มาเกือบ 9,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะดูกันดีกว่า โคตรสวยครับ โคตรเด็ดดี งาน detail นางเรียกว่าสวยตรงปกมากครับ เกือบ 95% ได้เลย คลิปก่อนก็สาว maid นะครับ คลิปนี้ก็สาว maid แต่ชุดนี้จะเป็นชุดสาว maid จริงๆ ที่เราจะเห็นในหนังหรือในอนิเมะได้ค่อนข้างบ่อยนะครับ ที่จะปิดมิดชิดอย่างนี้เลย ต่างจากเบลฟาสนะครับ ที่มันจะเปิดโชว์ open top อย่างนั้นอ่ะ อันนั้นนะมันไม่ปกติ มาเริ่มที่หน้าตาความสวยของนางกันก่อนละกันนะครับ ในตานางนี่เรียกว่ามีความสีแดงอมชมพูมรกตนะครับ จมูกโด่งนะครับ ริมฝีปากสีแดงไม่ยิ้มนะครับ ในเรื่องของสีผิวนี่ค่อนข้างอยู่ในระดับกลางๆนะครับ มีความครีมนวลสวยอยู่นะครับ ไม่ได้ขาววอกนะ ผมนางนะครับ เรียกว่าผมนางโคตรยาวครับ เป็นผมสีชมพูที่ยาวสลวยจริง ๆ มีการมัด ponytail ทรงสูงนะครับปลายผมนี่ผิวยาวลงมาเลยนะครับ detail ในส่วนสีผมทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ในช่วงของโทนผมเนี่ยจะมีการตัดสีขาวแซมกับสีชมพูบ้าง จะทำให้ดูเหมือนมีการไล่สีแสงมิติอะไรอย่างนั้นเลย ปลายผมแต่ละเส้นก็ค่อนข้างแหลมนะครับ ไม่มีจุดแต้มเปื้อนสีเลย ข้อต่อระหว่างเส้นผมก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเทียบกับเบลฟาสอะผมนางอะจะเป็น PVC นะครับ ก็คือจะมีความเป็นเนื้อ PVC ไม่ได้เหมือนเป็นเนื้อพลาสติก ABS เหมือนกับของเบลฟาสอย่างนั้นนะ ซึ่งผมมองว่า PVC ทำงานให้ละเอียดได้ยากกว่านะครับ แต่โทนผมของนางทำได้ค่อนข้างสวยทีเดียวเลยครับ ชุด maid นางนะครับก็จะเป็นสีโทนเดียวกับเบลฟาสเลย ก็คือชุดกระโปรง maid นางเนี่ยจะเป็นสีกรมท่านะครับ ผ้ากันเปื้อนสีขาว ส่วนของนางเนี่ยจะมีเสื้อเชิ้ตข้างในเป็นสีขาวอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ เรียกว่าจากชุดนี้นี่นมนางใหญ่มากครับ ใหญ่จริง ๆ แต่น่าเสียดายไม่เห็นครับ เสียดายนิดนึง แล้วก็กระโปรงนางเนี่ยยาวกว่าเบลฟาสมากนะครับ กระโปรงนางนี่เรียกว่ายาวเกือบถึงข้อเท้าได้เลยครับ ยาวมากจริง ๆ เสียดายนะครับพอนางใส่กระโปรงยาวอย่างนี้ไม่สามารถถ่ายให้เห็นต้นขาอันอวบสวยๆของนางได้นะครับ และนางก็จะใส่ stocking สีขาวนะครับ ยาวลงมาพร้อมกับใส่รองเท้าคัชชูสีดำเป็นรองเท้าเรียบๆน่ารักน่ารักนะครับ ไม่มีอะไรมาก มือขวานางก็จิบกาแฟดื่มอยู่นะครับ ชิลจริงๆ พร้อมกับมีปืนไรเฟิล Daniel NTW-20 พาดไว้อยู่ด้วยนะครับ คือหลายๆ คนก็คงรู้แหละว่าสาวๆจากเกม Girls Frontline นะครับ มีชื่อมาจากปืนจริง ๆ และสาวๆเหล่านั้นก็จะใช้อาวุธที่มีอยู่จริง ๆ ในโลกจริงๆเนี่ยมาเป็นอาวุธในเกมของพวกนางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปืนจู่โจมระยะไกลนะครับ ชื่อเต็มรู้สึกจะชื่อ Daniel NTW-20 นะครับ เรียกว่าน่าจะเป็นปืนจู่โจมที่ รุนแรงอยู่ใช้ได้ ผมก็ไม่รู้ประวัติมากหรอกนะก็ไปหากันเอาเองนะครับในเรื่องของลวดลายเนี่ยทำได้ออกมาใกล้เคียงกับปืนจริงมากคือเรียกว่าเหมือนกับแทบทุกจุดเลย สวยเหมือนแทบทุกจุดมากครับอาจจะมีต่างไปบ้างเล็กน้อยตามสไตล์ของปืนแต่ละยุคสมัยไปนะผมก็ไม่รู้รายละเอียดแน่ชัดนะครับแต่ปืนทำได้สวยครับค่อนข้างสวยทีเดียวเลยแหละตรงกระจกเลนนะครับก็จะเป็นเหมือนกระจกด้วยแต่มันจะไม่ใช่กระจกที่สามารถส่องได้จริงๆนะแค่ให้ความรู้สึกเหมือนกระจกเท่านั้นเองแล้วก็จะมีรถเข็นเค้กชามาเสิร์ฟนะครับเป็นรถเข็น2ชั้นข้างบนก็จะมีเค้กสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็จะมีชากาแฟมาเสิร์ฟเรานะครับตั้งอยู่บนฐานสีน้ำเงินวงรีโง่ๆนะครับอันนี้พูดฐานกลมๆเล็กๆโง่ๆไม่ได้ละเป็นฐานวงรีสีน้ำเงินโง่ๆอันหนึ่งนะครับไม่มีลายอะไรเลยฐานไม่มีลายอะไรมาให้สักนิดก็เสียดายมากคือฐานไม่มีลายอะไรมาให้เลยจริงๆเสียดายเสียดายครับคุ้มกับราคาไหมก็ลองไปตัดสินใจกันเอาได้สำหรับผมคุณภาพงานถือว่าโอเคคุ้มราคาครับแล้วก็ตรงถ้วยชาเนี่ยครับที่นางจับอยู่เนี่ยก็ระวังนิดนึงคือหมุดถ้วยชากับนิ้วอ่ะมันมีนะแต่ว่ามันนิดเดียวแล้วมันแทบยึดไม่ได้ครับถ้าสั่นนิดนึงอ่ะก็ตกละเพราะฉะนั้นก็ระวังดีๆนะครับและก็สุดท้ายนะครับบอกเลยว่าใต้กระโปรงนางนี่โคตรเด็ดโคตรดีครับดีมากโคตรดีครับดีกว่าของเบลฟาสอ่ะคือนางใส่ถุงน่อง stocking สีขาวแล้วก็มีสายรัด strap อีกทีนึงอ่ะแล้วคือ panty นางเล็กมากเล็กแบบเข้าร่องตูดแล้วก็คือเห็นแก้มตูดนางแบบโอ้โหใหญ่ๆเบิ่มๆเลยครับโคตรสวยทำได้โคตรสวยกว่าเบลฟาสมากแล้วก็ร่องตรงกลางของนางก็ทำได้โคตรดีเช่นกันครับโคตรดีแจ่มมากโคตรแจ่มครับของดีเลยอะ detail ของสีผิวก็ทำได้ค่อนข้างมีมิติเช่นกันนะครับไม่ได้เป็นสีโทนเดียวไปเลยอ่ะมันจะมีความแบบเป็นเงาอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะ panty นางก็ไม่ใช่สีขาวธรรมดานะครับเป็นสีขาวอมชมพูนะโคตรดีครับไฮไลท์เลยครับก็โอเคถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายที่ทำงานได้ออกมาค่อนข้างดีและค่อนข้างสวยงามตรงปกนะครับแต่ราคาค่ายใหม่ก็ถือว่าแอบแรงอยู่นิดที่เกือบเกือบหมื่นได้บางตัวนี้ก็เป็นหมื่นนะครับก็ถ้าใครจะ pre ก็ตัดสินใจกันดีๆส่วนรูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมไปถ่ายลง Twitter ให้ก็ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ด้วยแล้วกันนะครับก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับมาตานะครับ